สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟน gaming นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Infinix นะครับที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทกันนะครับนี่เลยครับผม ในรุ่นนี้ครับคือ Infinix Hot สามสิบ นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นมือถือสมาร์ทโฟน gaming ที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับในเมื่อในกล่องเขามีหมวกสวยๆมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่หมวกเปลี่ยนหมวกแล้วกันอ่าใส่ของเขานี่แหละว้า หมวกโคตรเท่อะครับโอเคในรุ่นนี้นะครับให้มาเป็น Helio จี แปดสิบแปด นะครับมี fast charge ด้วย สามสิบสาม วัตต์นะครับแรมที่ให้มาเนี่ยสูงถึง สิบหก จิกนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสเปคโหดพอสมควรนะครับถือว่าเป็นสมาร์ทโฟน gaming ที่ราคาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ตัว Infinix นะครับทำออกมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะฮะก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าด้วยสเปคกับราคาของเขานะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับกับสเปคที่ให้กับราคาที่เขาขายนะครับก็ถือว่าดีดีพอสมควรเลยนะครับเรื่องการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับตัวนี้ออกแบบมาได้อย่างดีมากๆเลยครับผอมเพรียวบางมากแล้วก็จอนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับอัตรา frame rate นะครับตัวนี้ให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะฮะเนี่ยครับเล่น touch screen อะไรพวกนี้โอเคหมดเลยความไหลลื่นของตัวหน้าจอนะฮะการใช้งานในที่ที่แสงเยอะๆนะครับตัวนี้ความสว่างของหน้าจอสูงถึงหกร้อย nits นะครับก็สามารถที่จะใช้งานกลางแจ้งได้ดีพอสมควรนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับเขา X กับ FreeFire เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการเล่นเกมกันนะฮะว่าพอใช้เล่นเกมจริงๆแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนี่นะครับผมเข้ามารอแล้วนะฮะในรุ่นนี้นะฮะผมเนี่ยลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะรู้สึกว่าความร้อนของเครื่องเนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่เปิดเสียงให้สุดไปเลยเอาแบบมันๆโอ้ยคนลงเพียบ ลงกันใหญ่เลยครับตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป เรา ไปบ้าง พุ่งไปเลยนี่เลยแล้วกัน อ่า หลังคาแดงหลังคาแดงโอ้บ้านหลังนี้นี่มันชัดเจนมากเลยเพราะมันไม่ใช่บ้านเฮ้ยแม่งเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ เหมือน อ๋อทำไงวะปลดล็อก ปลดล็อกไม่ได้ปลดล็อกได้ป่ะ เนี่ยคนไม่เคยเล่นก็อย่างเงี้ยครับ เวลาใช้เอาไปเล่นเกมนะครับมันก็ฟินดีนะภาพมันก็สวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะครับหน้าจอของเขานะครับพอเวลาเล่นนะครับอัตรา frame rate นะครับดูนะครับไหลลื่นมากๆเลยนะครับแล้วก็เมนูด้านข้างนะครับเราก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับให้มันแบบว่าไม่แจ้งเตือนไม่รบกวนเวลาเราเล่นเกมอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ เออ มาดิ ตายตาย <laughs> และในรุ่นนี้นะครับเป็นการ collab กับ FreeFire นะครับ พวก Wallpaper พวกทีมพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็น FreeFire เหมือนกันอ่าสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ นี่นี่เอานี้ดีกว่า ผู้หญิงสาวสวยสดใสนะครับ หรือว่าจะเป็นทีม นี่ทีมก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น FreeFire หรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วส่วนของกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเขามี เอ ไอ นะครับที่สำหรับถ่ายเป็นแบบให้เป็นตัวการ์ตูนของ FreeFire ด้วยอ่านี่นะฮะนี่ให้เลือกเอออันนี้ผมเห็นว่าเด็กๆเล่นกันเยอะมากเลยนะ เป็นอวตารเออมีหลากหลายให้เราเลือกได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ FreeFire ก็จะนี่ประมาณนี้ สามารถที่จะโพสต์ได้ถ่ายรูปแชร์แชร์อ่าคราวนี้ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ ก็สามารถที่จะเอาในแกลเลอรี่นะครับลงไปโพสต์ได้เลยนะฮะยังไม่หมดแค่นั้นมีเสียงลิงโทนด้วยอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูลิงโทนที่ collab กันกับ FreeFire นี่นี่นะครับมีเสียงนี่ครับทุกอย่างนะครับเป็น Booyah Day นะครับอืมหรือจะเป็นเสียงแจ้งเตือนก็มีโอ้โหเสียงแจ้งเตือนมีอ๋อมีแบบว่าเสียงอาวุธ drop อ่า Battle Sound อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้กบกบร้องแน่ก็จะมีเสียงการแจ้งเตือนอะไรพวกนี้สามารถตั้งค่าให้เป็นแบบ FreeFire เหมือนกับว่าเราอยู่ในเกมตลอดเวลาได้เลยครับแบตของเขานะครับก็ถือว่าอึดเลยนะครับที่ผมลองใช้มานะครับถ่ายรูปเล่นเกมเข้าเว็บไซต์ต่างๆหรือว่าเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็หลายชั่วโมงแล้วนะฮะถือว่าแบตลดลงไปน้อยมากนะครับและที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับคือชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับที่สามารถชาร์จได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในรุ่นนี้นะครับ Hot สามสิบ เนี่ยทำไมถึงใช้ตัว จี แปดสิบแปด นะครับซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัว Hot ยี่สิบ เอส นะครับจะใช้ ซี พี ยู เป็นตัว จี เก้าสิบหก แล้วนะครับแต่พอมาเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ Hot สามสิบ ทำไมถึงกลับไปใช้ จี แปดสิบแปด นะครับตัวนี้นะครับเขาพัฒนาจากตัว Hot ยี่สิบ ธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ตัว S นะครับตัวนั้นจะเป็นชิปเซ็ต จี แปดสิบห้า นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นชิปเซ็ต จี แปดสิบแปด นะครับที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะฮะความตั้งใจของ Infinix นะครับคือจะทำให้โทรศัพท์ตระกูล Hot Series นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับเพื่อแบ่ง segment อย่างชัดเจนนะฮะก็ถือว่าดีนะครับเขาชัดเจนนะครับว่าเขาจะทำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟน gaming นะครับในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถเล่นได้จริงนะฮะก็เรื่องการใช้งานปกติทั่วๆไปเนี่ยผมมองว่ามันโอเคโอเคอยู่แล้วนะฮะใครที่อยากได้สมาร์ทโฟน gaming ที่ราคา ไม่แพงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ นะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสาวก FreeFire นะครับ แต่บอกก่อนว่าไอ้ตัวกล่องนี้นะครับเขาไม่ได้มีขายปกติทั่วๆไปนะครับ เขาจะส่งให้กับอินฟลูเอนเซอร์สำหรับการรีวิวเท่านั้นนะครับเนี่ยของพวกนี้พวกหมวกพวกสายคล้องคอพวกอะไรที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ไม่มีขายนะจ๊ะบอกไว้ก่อนสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ด้านใต้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย